สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 38 เรื่องเชียงตุงนะครับ มีคอมเมนต์ที่เห็นด้วยกับที่จะให้เชียงตุงมารวมกับประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันนี้จำนวน 560 ท่านนะครับ ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยยังไม่เพิ่มเข้ามานะครับ ถ้าใครคิดเห็นอย่างไรก็ช่วยกรุณาคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็ยังต้องการอยู่นะครับสำรวจเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ว่าถ้าจะให้อยากให้เชียงตุงมารวมกับประเทศไทยให้กด1นะครับ ถ้าไม่อยากให้มารวมก็กด2นะครับ จะได้เป็นประโยชน์ในการพิจารณาของหลายๆฝ่ายต่อไปนะครับ ต้องให้ผู้นำไทยใหญ่ทำหนังสือถึง UN และหาอีกหลายช่องทางวงเล็บไทยจะได้ช่วยได้เต็มที่ ติมอร์เลสเต้ก็ยังทำได้ ซูดานก็ใช่นะครับก็ขอบคุณนะครับนำเสนอช่องทางที่จะให้เชียงตุงมารวมกับไทยนั่นก็คือทำหนังสือเสนอ UN นะครับ ผู้นำไปทำซะนะรีบทำนะครับ เพราะว่าจะเป็นประโยชน์ในการตั้งเชียงตุงถ้าเป็นตั้งประเทศเองก็คงจะลำบากนะครับ เพราะว่าเชียงตุงนี้ไม่ติดทะเลนะครับ เหมือนลาวนะครับ ไม่ติดทะเลเหมือนลาว ถ้าไม่ให้ประเทศไทยช่วยนี่ก็จะจนเหมือนลาวนั่นแหละครับ เพราะว่ามันลำบากในการทำมาค้าขายกับต่างประเทศ ถ้ารวมกับประเทศไทยโอ้ยสบายเลย จะให้ประเทศไทยบริหารให้เลยนะครับ มาทะเลก็ไปมาหาสู่ได้ง่ายนะครับ ไปเที่ยวทะเลก็สบายทำมาค้าขายสะดวกแน่นอน เพราะว่าไทยเก่งอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วในความรู้สึกของเจ้ายอดศึกนะครับ ก็รู้สึกว่าเขาก็จะให้สัมภาษณ์ว่าเขารักเมืองไทยนะครับ แต่เขาก็ยังไม่พูดว่าเขาอยากรวมนะครับ เพราะว่ามันอะไรล่ะ มันเป็นการแสดงมากไปนะครับ แต่เขาก็แสดงมากอยู่นะครับ อย่างเช่นเขาบอกว่าเขารักพระมหากษัตริย์ไทยนะครับรัชกาลที่ 9ทุกวันที่ 5 ธันวาเขาก็จัดวันพ่อ วันที่ 12 สิงหาเขาก็จัดวันแม่นะครับในเชียงตุงนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังจัดอยู่นะครับ อันนี้เป็นคำพูดของเจ้ายอดศึกเองนะครับ ก็อยากให้รู้ว่าเขารักขนาดนั้นแล้วทำไมไทยจะต้องไม่สนใจไม่ดูแลเขานะครับ ก็อยากจะให้รู้นะครับ การรวมเมืองเชียงตุงเข้ากับไทยอาจเป็นแผน พม่าวางแผน ล่อเหยื่ออะไรหรือเปล่า ถึงจะรวม จึงต้องไม่มีเงื่อนไขมาก หรือต้องอ้างอยู่ในพม่า ต้องตัดขาดพม่าให้เด็ดขาดแล้วให้รวมกับไทยให้เร็วที่สุดจะได้อยู่ ในความปกครองของไทย เป็นไปไม่ได้นะครับเรื่องว่าเป็นแผน ของพม่านะครับให้ล่อเหยื่อให้ไทยนี่ไปเอาเชียงตุงแล้วจะได้รบกันนะครับ ใครเขาอยากจะรบนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับ คงจะคิดว่าถ้าเราเอามาแล้วก็จะมี พม่าจะได้มีข้ออ้างในการรบกับไทยเขาไม่อยากรบหรอกครับ ถ้าไทยไปแย่งบ้านแย่งเมืองเขาใช่ไหมล่ะ เขาจะอยากให้แย่งเชียวหรือนะครับ เขาจะอยากจะรบเชียวหรือปัจจุบันนี้เขาก็ไม่อยากจะรบ มินออนไลน์นั่นน่ะหรือว่ารัฐบาลพม่านั่นน่ะเขาก็ไม่อยากรบนะครับ แต่ชนกลุ่มน้อยก็รบไม่หยุดเลยอยากจะตั้งประเทศนะครับ เขาก็พยายามแก้ไขไม่อยากจะให้รบก็ว่าเอาอย่างนี้ดีไหม ให้มีการเลือกตั้งจะจัดให้มีการเลือกตั้งแล้วผู้นำทุกเผ่านั้นจะได้มาเป็นรัฐมนตรีนะครับ เอาไหมนะครับ เขาก็เสนอไปอย่างนี้เพราะเขาไม่อยากรบใช่ไหมล่ะ แต่เผ่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นอารักันคาเรนี เผ่า ว้าหรือว่าไอ้ กะเรียง ฉานนะครับ หรือว่ามอญอะไรต่างๆนานา เขาก็บอกว่าไม่เอาไม่สนใจหรอกเลือกตั้งนะ เลือกตั้งก็ ทหารก็ได้เป็นใหญ่อยู่ดีใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ได้สนใจหรอกที่เขาสนใจคืออยากเป็นรัฐอิสระแค่นั้นเองให้ได้ไหมนะครับ นี่แหละคือสภาพที่เป็นอยู่ พม่าก็ไม่อยากรบนะครับ แต่ที่คนกลุ่มน้อยรบก็เพราะว่าเขาอยากแยกตัวเป็นอิสระก็ให้เข้าใจตามนั้นนะครับเรื่องมาจะไปขุดบ่อล่อปลาหลอกให้ไทยไปเอาเชียงตุงแล้วจะมารบกันนั่นน่ะ มันเป็นไปไม่ได้ ใครเขาอยากจะรบเขาอยากใช้เขาอยากจะทะเลาะ แต่ที่ไทยอยาก จะได้เนี่ยก็เพราะว่าเป็นเชื้อสายเดียวกันแค่นั้นเอง เหตุผลนะครับเพราะว่า คนเชียงตุงก็ไปจากไทยนี่แหละไปจากเชียงแสนเชียงรายเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนี่แหละไปอยู่ที่นั่น ไป พอไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ไป สมัยก่อนก็มีเจ้าฟ้าปกครอง เมืองหลวงของเขาสมัยก่อนนะครับก็คืออังวะ พอมีเมืองหลวงชื่ออังวะทีนี้บุเรงนองก็ไปตี แล้วก็ยึดเป็นของพม่าเมืองอังวะก็เลยเป็นของพม่า รัฐฉาน ก็เลยอยู่ใต้การปกครองของพม่า เพราะพม่ารบเอาแย่งเอานะครับไม่ใช่ว่า เขามาเป็น เรียกว่าเป็นพม่ามาตั้งแต่เริ่มต้นนะไม่ใช่ เริ่มต้นเขาเป็นล้านนานะครับเริ่มต้นเขาเป็นล้านนา ผู้ที่ไป ขยายดินแดนไปอยู่ตรงนั้นก็คือพ่อขุนเมงรายหรือพญาเมงรายนี่แหละครับ เรื่องที่ ทำไมว่าจึงเป็นเชื้อสายเดียวกันเพราะว่าพ่อขุนเมงรายอพยพผู้คนไทยไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ตั้งแต่นานมาแล้วนะครับ นี่แหละคือ ประวัติศาสตร์มันเป็นมาอย่างนี้นะครับเรื่องราวที่แท้จริงนะครับ รวมกันก็ได้ดีสายเลือดเดียวกันครับขอบคุณครับ ใคร บอกเป็นภาระเข้ามารวมกันทำ ก็ทำมาหากิน ของเขาเหมือนกัน เราอยู่รวมกันนี่แหละ นะครับไม่ได้เป็นภาระนะครับมากมายนะครับ เป็นภาระก็คือว่าเราจะต้องไป พัฒนา สร้างถนนหนทางสร้างทางรถไฟสร้างสนามบินหรืออะไรต่างๆนานานี่แหละคือภาระ นะ ส่วนการที่จะไป ให้เงินเขาใช้ ไปแจกเงินนั้นคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเขาก็คงทำมาหากินไปตามเขาปกตินั่นแหละครับแต่เราช่วย ให้เขา อะไรมีสาธารณูปโภคดีขึ้นแค่นั้นเองนะครับ มันก็ดีเราก็ได้ผลประโยชน์เพราะว่า คนก็จะได้หลั่งไหลไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวมากมายทั้งคนไทยคนต่างประเทศนั่นแหละก็ไปเที่ยวมากมายเราก็จะได้รายได้จากการท่องเที่ยวนะครับนี่แหละคือประโยชน์นะครับ ใครรู้ขั้นตอนการรวมประเทศ ที่ไม่ต้องทำสงครามบ้างไหม ถ้ารวมได้อยากให้เชียงตุงที่มีจุดขายแหล่งท่องเที่ยวภูเขาป่าไม้ วัฒนธรรมการเกษตรปลอดสารพิษ ก็เขาก็แนะนำอยู่นะครับก็แนะนำมาท่านแรกที่บอกว่าให้ ผู้นำไทยใหญ่ เขียนหนังสือถึง UN บอกว่าอยากจะรวมกับไทยก็แค่นั้นเองก็ ไทยก็จะ ส่ง ทหารเข้าไปดูแลเหมือนกับที่เราเคยส่งไปเกาหลี ส่งไป ติมอร์เลเต้ส่งไปซูดานในปัจจุบันนี้ยังไม่กลับนะครับก็ทำแบบนี้ก็ได้แล้วนะครับก็ได้เป็นประเทศแล้วนะครับซูดานก็ แบ่งเป็นซูดานเหนือซูดานใต้ซูดานใต้ก็คือ ไทย ดูแลอยู่ตอนนี้นะครับไทย ช่วยพัฒนาอยู่ตรงนี้นะครับ คือซูดานใต้นะครับก็เป็นสองประเทศไปนะครับ เหมือนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็เหมือนกัน เกาหลีเหนือก็ จีนกับรัสเซียดูแลไปนะครับเกาหลีใต้ก็มีอเมริกา แต่ไทยก็เคยไปช่วยในการ ปกป้องเกาหลีใต้นะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นเราก็ทำมาตั้งแต่อดีตแล้วล่ะ แต่ถ้าเราจะส่งคนเข้าไปปกป้องเชียงตุงเราจะทำอีกไม่ได้เชียวหรือนะครับถ้า มีความต้องการของผู้นำของ เชียงตุงทำหนังสือไป ก็ต้องได้แน่นอนนะครับ นี่แหละคือ วิธีการที่ไม่ต้องรบนะครับ แต่ที่ไปเกาหลีนั้นเรารบนะเพราะว่า เขาก็ไม่ยอมใช่ไหมล่ะ จีนก็ไม่ยอมรัสเซียก็ไม่ยอมใช่ไหมเราก็เลยก็ต้องรบนะครับ ก็เลยต้องแบ่งเป็นสองประเทศ แต่ถ้าหากไปแล้ว เขาไม่คิดมาก ก็ไม่มีการรบนะครับอย่างเช่น ติมอร์เลเต้นั่นแหละครับพอไทยเข้าไปปั๊บใช่ไหมล่ะ ก็ไม่มีใครมารบนะครับ ซูดานนี่ก็เหมือนกันพอไทยเข้าไปปั๊บก็ไม่มีใครมารบ ก็สงบดีนะครับก็แล้วแต่ที่นะครับมันก็ไม่แน่นอนนะครับ ถ้ารวมเชียงตุงเป็นไทยด้วยกัน แล้วผนวกดินแดนว้าใต้เข้ามา ด้วยได้หรือเปล่า ไม่ควรไปเอานะครับ ว้าใต้นะครับจริงอยู่ว้าใต้นี่เคยเป็น ของไทยใหญ่นะครับตั้งแต่สมัยขุนสานะครับ ว้าใต้นี่เป็นของไทยใหญ่ไทยเป็นเขตปกครองของขุนสา แต่พอว้ามาอยู่เนี่ย นิสัยใจคอเขาไม่เหมือนคนไทยนะครับ คนว้า ถ้านิสัยใจคอเหมือนคนไทยส่วนมากนะครับ เขาคงไม่ค้ายาเสพติดนะครับ เขานิสัยเขาอะไรก็ได้ที่ทำให้ ได้เงินมาเขาเอาทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ค้ายาเสพติดนะไม่ว่าจะเป็น ค้ามนุษย์ค้าอะไรไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆก็ตั้งอยู่ตรงนี้เมืองยอนนี่แหละครับ เพราะฉะนั้น นิสัยเขาไม่เหมือนกันถ้าเราไปรวมกับเขาปั๊บ ไม่ถูกกันหรอกครับ ว้าเหนือก็จะว่าถูกไทยมายึดว้าใต้ใช่ไหม ว้าเหนือซึ่งมีกำลังพลจำนวนมากมีอาวุธจำนวนมาก เขาก็แห่มารบกับเรา มาแย่งคืนนะครับ จริงอยู่ว่าตรงนี้มันเป็นของพม่าแต่ ถ้าเรายึดเราไม่ได้ทะเลาะกับพม่าหรอกครับเรายึดกับเราทะเลาะกับว้าเหนือนะครับว้าเหนือไม่ได้เป็นประเทศนะครับ เป็นคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแต่ก็มีอาวุธมากมายมีทหารมากมายนะครับ จริงอยู่เราอาจจะ ชนะเขาในเรื่องอาวุธนะครับ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเรา ไป เอาขีปนาวุธหรือเอาระเบิดไปทิ้งใส่ว้าเหนือใช่ไหมล่ะ ก็คนผู้คนก็ล้มตายเฉยๆมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็มีประโยชน์อะไรใช่ไหม ถ้าสมมติว่า เขารบกับเรานะครับเขาก็ รบแบบกองโจรนะครับ รบแบบกองโจรเหมือนที่ภาคใต้เป็นอยู่ใช่ไหม ภาคใต้เป็นอยู่เราก็ยังปราบปรามไม่จบไม่สิ้น ไม่สามารถที่จะให้ อะไร ปกติได้ละ มันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับเหมือนภาคใต้นะครับก็คือว่าเขาก็จะรบกับเราแบบกองโจรถ้าสมมติว่าเราไปปกครองว้าใต้ใช่ไหมล่ะ เขาก็จะรบกับเราแบบกองโจรตีเรื่อยๆเผลอเมื่อไหร่ก็ตีอย่างเงี้ย กี่ปีกี่ชาติก็ไม่จบนะครับ <laughs> เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่จบตราบใดที่เขายัง นั่นอยู่นะครับ เขายังคิดว่าเราไปแย่งเขาอยู่เนี่ยเขาก็ต้อง กลัวก่อกวนไม่จบไม่สิ้นนะครับนี่แหละคือเป็นเหตุผลว่า เราเอาว้าใต้ได้หรือเปล่าเอาได้แต่ให้ไทยใหญ่ ให้ไทยใหญ่มันครอบครองไทยใหญ่เอาได้นะครับเพราะว่า เคยเป็นอิทธิพลของไทยใหญ่ที่จริงแล้วแต่ก่อนนั้นน่ะประชากรชาวเมืองยอนเนี่ยไม่ได้มีมากหรอกครับ แต่ก่อนไทยใหญ่อยู่ใช่ไหมล่ะไทยใหญ่อยู่พอไทยใหญ่ จะ ขุนสานะครับวางมือใช่ไหมขุนสาวางมือ ไอ เวยเสียกัง ก็มาอยู่ที่เมืองยอนแล้วมาสร้างอิทธิพลตรงนี้แทน แล้วก็ไปอพยพผู้คนจากว้าเหนือลงมาเพิ่มเติม บ้านเมืองก็เกิดขึ้นผู้คนก็มากมายขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็มาจากว้าเหนือนั่นแหละครับ ว้าใต้ก็มาจากว้าเหนือนั่นแหละครับก็มาอยู่จำนวนนี้เพราะฉะนั้น คนไทยใหญ่ก็เลยไม่มีใช่ไหมล่ะไม่มีเพราะว่าจะมีได้ยังไงก็ในเมื่อเขายึดเป็นที่เขาแล้วเขาก็อพยพมาอยู่เรื่อยๆมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าสมมติว่าไทยใหญ่จะเอาคืนใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องรบกันนั่นแหละครับ <laughs> ถ้าไทยใหญ่จะเอาคืนก็ต้องรบกันแต่เขาก็ มีสิทธิ์จะเอาเพราะว่าเคยเป็นเมืองของเขานะครับแต่จะหาถ้าไทยเอานั้นนะไม่สมควรนะครับ บอกไว้ตามนั้นนะครับ เขาสร้างโรงงานใหม่ยังไม่เสร็จมั้ง โรงงานอะไรล่ะครับโรงงานใหม่ โรงงานยาบ้าใช่ไหมอันนี้ไม่เกี่ยวหรอกครับยาบ้าเนี่ยมันผลิตง่ายจะตายนะครับไม่จำเป็นต้องมีโรงงานก็ผลิตได้นะครับขอให้มีอุปกรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นโรงงานจะเสร็จไม่เสร็จไม่เกี่ยวนะครับ หรือว่าพูดถึงโรงงานที่ไทยไปสร้าง เสร็จแล้วนะครับจริงๆแล้วคนไทยไปสร้างที่พม่านะครับ เสร็จแล้ว แต่พอทหารปฏิวัติปั๊บเราก็โรงงานก็เดินหน้าไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็คนไทยก็ หนีกลับมานะครับ ไม่ใช่เฉพาะไทยแล้วเขาคนต่างชาติฝรั่งอะไรต่างๆนานาก็ไป ลงทุนในพม่าตอนที่องซานซูจีมีอำนาจนะครับ เขาก็กำลังจะไปได้สวยทีเดียวพอทหาร ปฏิวัติปุ๊บเขาก็หนีออกต่างประเทศ ก็เลยนี่แหละคือส่วนหนึ่งที่ว่าคนไทย เชียร์รัฐบาลพม่าอยู่เพราะอะไรบางคนที่เชียร์พม่าอยู่ เพราะเขามีธุรกิจมีโรงงานที่นั่น เขาทำไม่ได้เขาลงทุนไปมากมายมหาศาล เขาไม่สามารถทำกิจการอะไรได้เลยเพราะว่าลงทุนศูนย์เปล่าใช่ไหมล่ะ เขาก็อยากให้รัฐบาลพม่ามีอำนาจเขาจะได้ไปทำงานโรงงานของเขาต่อนะครับ ไปเดิน ธุรกิจของเขาต่อนี่แหละคือว่า ทำไมคนไทยบางพวกก็เชียร์พม่าบางพวกก็เชียร์คนกลุ่มน้อยนะครับ ที่เชียร์กลุ่มน้อยก็เพราะว่า รักประชาธิปไตยนะครับ ที่เชียร์พม่าเพราะว่า ต้องการ ให้ธุรกิจตัวเองเดินต่อไปได้นะครับนี่แหละคือเหตุผลนะครับ บางคน ไทยบางคน ที่แสดงความ เห็นมานั้น ขาดการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ครับแอดมินอย่าคิดมาก ก็ไม่ได้คิดมากนะครับ ในแอดมินนี่ใคร เห็นด้วย ก็ดีนะครับใครไม่เห็นด้วย ก็ดีไม่ได้ว่าอะไรนะครับรับได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจประวัติศาสตร์แอดมินก็อธิบายให้นะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็อธิบายให้ก็ธรรมดา ก็ธรรมดาก็แลกเปลี่ยนความรู้กันแอดมินก็ไม่รู้เรื่องทั้งหมดหรอก ถ้า FC มีอะไรอยากจะแนะนำก็แนะนำเข้ามาก็ขอบคุณนะครับ FC ก็จะได้ความรู้ตามไปด้วยเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ไม่ได้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้คิดมากอะไรนะครับ สวัสดีค่ะเห็นด้วยค่ะเห็นด้วยตลอดชีวิตค่ะขอบคุณครับ สวัสดีครับแอดมินทุกเชื้อชาติทุกเผ่าพันธุ์ ที่เป็นคนไทยรวมกันได้สำเร็จก็หวังให้ คนรุ่นใหม่ร่วมมือร่วมใจทำให้สำเร็จนะครับ ขอบคุณครับ ไทยใหญ่เป็น คนลาวนะครับคนลาว คอมเมนต์เข้ามาเป็นภาษาลาวนะครับ ถ้าอย่างนั้นจะอ่านเป็นภาษาลาวให้ฟังนะครับ เขาเห็นด้วยนะครับเพราะกดหนึ่งเข้ามา ไทยใหญ่ เป็นคนอ่อนน้อม ดี แม่ยิ่งก็งาม อยากได้มาเป็นลูกสะใภ้สักคนวาซาน คนลาวก็อยากได้คน ไทยใหญ่นะครับไปเป็นลูกสะใภ้ ก็ดีคนไทยก็คิดเหมือนกัน <laughs> คนไทยหลายคนก็คิดเหมือนกันคนไทยก็ไปจีบสาวเชียงตุงบางคนก็ไป แต่งงานนะครับแต่งงานกับคนเชียงตุง ก็ยังอิจฉาอยู่นะครับอิจฉาอยู่ มีหนุ่มคนหนึ่งหนุ่มแก่นะครับอายุมากแล้วนะ อายุมากแล้วไปแต่งงานสาว อายุน้อยๆนะครับสาวเชียงตุงอายุน้อยๆจัดงานพิธีแต่งงานกันเห็นใน YouTube นะครับ แต่งงานกันเฉยเลยเขาก็แต่งด้วยเขาก็ดูท่าทางเขาก็พอใจ นั่นนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสพอใจ ดีนะ <laughs> ดีอิจฉานะพูดถึงนี่อิจฉานะครับ อิจฉานะครับคนไทยก็คิดหลายคนนะครับ ไปนะครับแต่งงานกับคนเชียงตุง แล้วก็พากลับบ้านพากลับมาอยู่ที่เมืองไทย ก็มีนะครับ แต่แอดมินก็อิจฉานั่นแหละครับแต่ก็คง ไม่มีปัญญาพูดตรงๆไม่มีปัญญาแก่แล้ว ชีวิตยังเหลืออีกไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็ จะเข้า65นะครับตอนนี้ก็จะเข้า65นะครับ ปีใหม่เนี่ยก็จะเข้า65ก็ชีวิตคนเราจะยาวนานสักเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ มันจะมีอายุยืนยาวสักเท่าไหร่ ถ้าได้เมียมาสร้างครอบครัวอีกสักคน เราจะอยู่กับเขาได้นานอีก สักกี่ปีนะครับ สมมุติว่ามีลูกนะครับสมมุติว่ามีลูก ลูกอาจจะยัง ไม่เรียนโรงเรียนประถมด้วยซ้ำนะครับ พ่อไปก่อนแล้ว <laughs> พ่อหายไปจากโลกนี้แล้วลูกจะอยู่ยังไงล่ะ ลูกจะอยู่ยังไงใช่ไหมลูกใครจะส่งเสียเขาเรียน ภรรยาจะช่วยได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย มันก็มีความเป็นห่วงใช่ไหมล่ะ แล้วลูกโตมาแล้วจะมีงานทำไหมเนี่ย ความห่วงใยก็จะเกิดขึ้นความทุกข์มากมายก็จะเกิดขึ้น นั่นเลยคือเหตุผลที่ว่า แอดมินก็คงไม่ได้ไปหาสาวเชียงตุง <laughs> ไม่ก็ไปแต่งหรอกครับคือ แก่แล้ว แก่แล้วเป็นห่วง ไม่เอาความทุกข์ ไม่เอาความทุกข์ มาใส่ตัวดีกว่านะครับ จริงอยู่เราแต่งกับเขาเนี่ยเราอาจจะมีความสุขใช่ไหมล่ะแต่งกับเขามีความสุข เพราะว่าได้ คนมาดูแลใช่ไหมล่ะ ได้คนมาดูแลแต่มันเป็นความสุขแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ เป็นความสุขที่ชั่วคราวเท่านั้นเพราะว่า ชีวิตคน มันได้มียาวนานถ้าหาก กลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งได้มันก็เอาแน่นอน <laughs> เป็นอย่างนี้มีชีวิตเหลืออีกเยอะนะครับก็เอาแน่นอนแต่นี่ แก่แล้วชีวิตเหลือน้อยแล้ว ไม่คิดดีกว่านะครับ ที่ไทย ยอมผ่อนผันเพราะน้ำตามนุษยธรรม ไปสร้างความเดือดร้อน ต่างกับคนต่างประเทศไม่มีความเมตตาปราณีในสนามรบ ใช่นะครับ ไทยนี่รู้สึกว่า มีความอ่อนน้อมตามที่ว่านั่นแหละ จริงๆอยู่ตัวอย่างอย่างเช่นที่ว้าเนี่ย ว้าเขามายึดแผ่นดินไทยเนี่ย เขามายึดแผ่นดินไทยเนี่ยไทยก็ให้ละให้ออกไปภายในวันที่18ใช่ไหมล่ะ เขาขอต่อนะครับ เขาขอต่อว่าขออีก3 เดือนได้ไหม ยืดไปอีก จะยอมทำไม ถ้าเป็นแอดมินนะครับแอดมินนี่ ยิงเข้าไปแล้วนะครับ สั่งทหารเลยยิงเข้าไปแล้ว ไอ้ กระท่อมที่ตั้งอยู่ในเขาหัวหมานี่นะครับกระท่อมของชาวว้าที่ตั้งอยู่เขาหัวหมานี่ยิงทำลายไปเลยคนเขาไม่อยู่หรอก มาสร้างกระท่อมไว้ยึดแผ่นดินไทยใช่ไหมล่ะ สร้างกระท่อมเอาไว้ยึดแผ่นดินไทยคนเขาไม่อยู่ เราทำลายทิ้งไปเลย ทำลายทิ้งไปเลยว่าจะไปใจดีอะไรนักหนาก็มันเป็นแผ่นดินของเราใช่ไหมล่ะ ยิงเข้าไปเลยยิงเข้าไปเลยเขาจะได้รู้ว่าถ้าใครมาอยู่ตรงนี้โดนแน่นะครับ ที่ตรงนั้นไม่สมควรให้ใครมาอยู่นะครับมันเป็นที่ที่ ยังตกลงกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะว่าเป็นของใครใช่ไหมล่ะ ก็ไม่สมควรให้ใครไปอยู่ไทยก็ไม่ควรไปอยู่ ว้าก็ไม่ควรไปอยู่ใครก็ได้ใครก็ตามนะครับไม่สมควรไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็ยิงเข้าไปเลยนะครับยิงเข้าไปทำลายเลยไม่ต้องไปรอถึงวันที่18หรอก ยิงเข้าไปทำลายไปเลย เพราะมันไม่สมควรที่จะมาสร้างอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ตรงนั้น นะ จะเป็นของใครก็ช่างจะเป็นของพม่าหรือเป็นของไทยก็ช่าง แต่คนไม่มีสิทธิ์เพราะว่ามันเป็นชายแดน มันเป็นชายแดนจะต้อง ไม่มีสิ่งก่อสร้างใช่ไหม ไทยก็เคยใจดำมาแล้วนะครับอย่างเช่น ที่วังน้ำเขียว ที่วังน้ำเขียวมี นั่นนะครับมี นายทุนไปบุกรุก ที่สาธารณะสร้างรีสอร์ท เข้าไปมากมายใช่ไหมล่ะ ตามกฎหมายมันสร้างไม่ได้ใช่ไหมตามกฎหมายมันสร้างไม่ได้ไล่ออกเขาไม่ออกใช่ไหมล่ะ ไล่ให้เขาย้ายเขาไม่ยอมย้ายใช่ไหมล่ะ เอารถแมคโครนี่ไปทุบเลยนะครับ ทุบเลยตุ้มตามตุ้มตามที่วังน้ำเขียวเคยทำมาแล้วนะครับ แขกที่ไปเที่ยวนะหอบเสื้อผ้าหอบนั่นหนีกลางดึกเลยนะครับ หนีกลางดึกเลยอยู่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มีใครเอาเรื่องไทยไหมมีใครเอาเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐไหม ก็ไม่มีใครเอาเรื่องได้ใช่ไหมล่ะอันนั้นมันเป็นที่สาธารณะ ก็ยังโหดเหี้ยม ไปทุบทำลายอย่าง ถูกต้องตามกฎหมายนะอย่าง สบายเลยนะครับอย่างไม่เกรงใจใครเลยนะครับ ไทยทำแบบนั้นมาแล้วนะครับ ในคนของตัวเองนะครับ เฉพาะ ในคนของตัวเองก็จะทำแบบนั้นนะครับ อันนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วทำไม เราจะแสดงวิธีแบบนี้ กับชาวว้าไม่ได้กับชนกลุ่มน้อยไม่ใช่ประเทศ เป็นเพียงเผ่าพันธุ์หนึ่งที่ผลิตยาเสพติดเท่านั้นนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ ทำไมเราต้องใจดีเขาถึงขนาดนั้น แม้แต่พม่าเองก็ไม่ยอมรับว่า เป็นคนพม่าใช่ไหมล่ะ ไอเราจะไปยอมรับอะไรเขานักหนานะครับ ก็ทำไปสิยิงเขาไปสิ ปืนใหญ่ตั้งไว้ทำไมยิงเขาไปสิ เราไม่ได้ฆ่าคนสักหน่อยนะเพราะว่าคนไม่ได้อยู่แล้วแต่สิ่งก่อสร้างเขายังตั้งอยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะ กระท่อมอะไรต่างๆตั้งอยู่ตรงนั้นทำลายไปสิ ทำลายรีสอร์ทของวังน้ำเขียว ที่วังน้ำเขียวเราก็เคยทำลายมาแล้วใช่ไหมล่ะอันนี้เป็นทำลาย ที่คนต่างด้าวต่าง ประเทศอื่นนะมาลุกล้ำแผ่นดินไทยทำไมจะทำลายไม่ได้ จะไปอ่อนอะไรนักหนานะครับ อันนี้ที่FC พูดมาก็ถูกนะครับ ชาติอื่นเขาไม่เห็นอ่อนเลยนะครับ ชาติอื่นเขาว่าใครไป ลุกล้ำแผ่นดินเขาไปรังแกคนประเทศเขาเขาสู้สุดใจขาดดิ้นนะครับ แต่ประเทศไทยนี่โอ้ยต้องเจรจาเจรจาเจรจาอะไรนักหนาไปเกรงใจอะไรถึงขนาดนั้นนะครับ นี่แหละคือความคิดของแอดมินนะครับ อยากจะให้คอมเมนต์เข้ามานะครับ FC ใครเห็นด้วย ว่าจะให้เชียงตุงรวมกับไทยก็กด1ใครไม่เห็นด้วยก็กด2หรือว่าคิดเห็นเป็นอย่างอื่นก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ รับฟังทั้งหมดนะครับ ใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับกดแชร์ได้ด้วยยิ่งดีนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ